นะครับ อันนี้หนึ่ง หนึ่งวัน ยังไม่หมดครับ มีหนึ่ง week กับหนึ่งเดือนอีก จอไม่พอ ไม่รู้จะเอามาทำไมมันเยอะนะครับ มันคืออะไร time frame แต่ละ time frame มันคืออะไร มันคือกราฟที่มาแสดงนี่แหละครับ ถ้าเราดู เอ็ม หนึ่ง แสดงว่ากราฟหนึ่งแท่งเนี่ยคือหนึ่งนาที พอขึ้นนาทีใหม่มันขึ้นแท่งใหม่ ทำความเข้าใจก่อนนะ time frame เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับแท่งกราฟที่เราเห็นเนี่ยครับ ถ้าเราดูหนึ่งนาทีก็แสดงว่ากราฟหนึ่งแท่งในหนึ่งนาที ถ้าดูห้านาทีแสดงว่ากราฟหนึ่งแท่งนี่คือห้านาทีพอจบห้านาทีขึ้นแท่งใหม่ นะครับ ถ้าดู เอ็ม สิบห้า ก็สิบห้านาที เลยสิบห้าขึ้นแท่งใหม่ หนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งแท่งหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นวันหนึ่งจะมีกี่แท่ง ถ้าดูแท่งหนึ่งชั่วโมงมียี่สิบสี่แท่ง ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงไง จริงๆมียี่สิบสามเพราะมันหายไปชั่วโมงนึงนะครับ ถ้าสี่ชั่วโมงก็คือกราฟหนึ่งแท่งคือสี่ชั่วโมง ดังนั้นวันหนึ่งมีหกแท่งหก สี่ ยี่สิบสี่